สวัสดีครับ คลิปนี้ C2M POS นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบการนับสต็อกนะครับที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับการนับสต็อกภายในร้านนะครับ โดยนะฮะ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเก็บนะครับประวัตินะว่าเรามีการนับสต็อกในร้านเนี่ย กี่ครั้งนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สต็อกที่ มีล่าสุด เท่าไหร่ แล้วก็นับได้เท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มเพื่อที่จะไปอัปเดตสต็อกให้มันตรงกับสต็อกปัจจุบัน ที่เรานับได้ นะครับ ให้มันตรงกัน แล้วก็จะ แสดงออกมาให้ดูว่าที่นับได้กับ ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ ก็ใส่หมายเหตุเข้าไป อาจจะมีหมายเหตุว่า บางอย่างสต็อกชำรุดหรือสต็อกหายไปไหน อะไรทำนองนี้ก็ใส่ก็ใส่ได้นะครับ <coughs> ก็เพื่อให้เรา ได้รู้เกี่ยวกับในสต็อกของเราเนี่ย มัน มันตรงหรือมัน ไม่ตรง อย่างไรนะฮะทั้งการขาย ขายออกไป นะครับเหลือเท่าไหร่ นับได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็การนับสต็อกเนี่ย ก็จะมีอยู่สอง สองวิธีนะครับก็ก็วิธี ที่ ที่หนึ่งนะฮะก็คือ ในหน้าโปรแกรมก็สามารถที่จะ ยิงบาร์โค้ดของสินค้าเข้ามานะครับอาจจะนับนับด้วยนับด้วยตานับด้วยมือแล้วก็มากรอกจำนวนใส่เข้าไปหรือจะยิงทุกชิ้นเข้ามา เข้าโปรแกรมนะครับโปรแกรมก็จะนับให้นะครับ ก็ถ้าสมมุติ คลังเก็บสินค้ามันอยู่ไกลก็สามารถที่จะแชร์โปรแกรมใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้ นะครับเอาไปวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็ใช้เครื่องยิงบาร์โค้ด อาจจะมีสายหรือไม่มีสายไร้สายนะครับ สแกนปุ๊บ เปิดเสียงดังๆไว้เมื่อสแกนติดแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อสแกนโปรแกรมสแกนได้ก็จะมีเสียง ดังตึ้งขึ้นมานะครับให้รู้ว่าอ๋อสแกนได้แล้วนะ นะครับ หรือถ้าแชร์ เข้ากับ มือถือหรือแท็บเล็ตเราใช้เครื่อง <coughs> ยิงที่ใช้ได้กับ มือถือกับแท็บเล็ตนะเสียบเข้าตรงช่องรูชาร์จ <coughs> มันก็จะมีตัวสแกนแบบนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ เอามือถือเอาแท็บเล็ตไปสแกน ก็ได้นะครับ โดยโดยการแชร์โปรแกรมนะ จากเครื่องหลัก เครื่องหลักนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะฮะ Windows เจ็ด Windows สิบนะเป็นเครื่องหลักแล้วก็แชร์ไปที่แท็บเล็ต iPad iPhone มือถือเพื่อให้ใช้งานตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็ <coughs> ก็ไป นับสต็อกได้ นับสต็อกก็คือนับจำนวนนั่นแหละฮะนับจำนวนสินค้าที่มีอยู่นะครับ ว่ามีกี่ชิ้นนะครับ ส่วนวิธีสองนะครับก็คือการนำเข้าไฟล์ นำเข้าไฟล์จากเครื่องนับนะมันจะมีเครื่องนับสต็อกนะ แบบ คล้ายๆมือถือนี่นะแต่จะใหญ่กว่านะครับ ก็ถือไปแล้วก็ยิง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 ใส่เข้ามาใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยเครื่องเครื่องตัวเนี้ยมันก็จะเก็บเอารหัสสินค้าเข้ามาพร้อมกับจำนวนนะครับ แล้วก็เวลาเอามาใช้กับโปรแกรมก็คือเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็มันจะ มีไฟล์ Excel เอามาให้แล้วก็แปลงสักหน่อยเป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ก็เรียง มันก็จะได้รหัสสินค้ากับจำนวนนะครับ ไอ้เครื่องนับเนี่ยมันสามารถตั้งเป็น เป็นแบบว่ารหัสสินค้า อย่างนี้ก็ได้ครับหนึ่ง สองสมมุติรหัสสินค้า จำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ครับเรียงไปเลยหรือ จะมีโหมดแบบว่านับ มีรหัสนี้มีจำนวน ยี่สิบหกชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าโปรแกรมก็จะออกแบบให้รับ รับได้ทั้งสองกรณีนะป้อนเข้ามาก็ summary เข้าโปรแกรมนะครับก็จะนับว่า รหัสสินค้าตัวเนี้ย ชื่อสินค้าอะไร ก็จำนวนเท่าไหร่ที่นับได้นะครับ ก็กด อัปเดตปรับปรุง ก็ไปแทนที่สต็อก ของเดิมนะฮะแล้วก็โปรแกรมก็จะเก็บ เอา บันทึกเอา ประวัติด้วยนะครับว่าสต็อก ปัจจุบันสต็อกที่นับได้หรือเท่าไหร่แล้วก็แตกต่างกันเท่าไหร่นะใส่หมายเหตุเข้าไปก็ได้นะครับ วันที่ทำรายการผู้ทำรายการเป็นใครโอเคนะ ก็โดยประมาณนี้นะครับผมระบบนับสต็อกอ่ะสวัสดีครับ